โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมก็วันนี้นี่ผมจะมาสอนแบบหากบดำนะครับ เป็นเทคนิคการหากบดำผมจะมีอยู่สองอย่างนะครับ ก็คือเป็นของสายฟรีกับสายเติมนะครับ ก็คือสายฟรีกับสายเติมเนี่ยมันมันก็ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ เพราะว่าสายเติมเขาแบบเติมยัดเอาเลยก็ได้นะ ก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเก้า เก้า เก้าวิธีครับผม ก็คือเก้าอย่าง อย่าง อย่างแรกเลยครับผม อย่างแรกก็ง่ายๆครับผม เป็นอีเวนต์กิจกรรมพิเศษประจำเดือนนะครับ ก็คือจะเป็น login เจ็ดวันนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพมาให้ อ่า ก็ประมาณนี้ครับผม ก็คือ login เจ็ดวันรับกบดำไปเลยหนึ่งหนึ่ง ไปเลยครับหนึ่งตัว กิจกรรม เอ้ย กิจกรรมที่สองนะครับ เป็นกิจกรรมสะสมใบ clover นะครับ ก็คือจะเป็นกิจกรรม quest ประจำวันนี่แหละครับ เพราะว่าแบบ แบบเดือนนึงอะมันจะมีโอกาสมาครับผม ก็คือมันจะอยู่ใน quest ประจำวันครับ ให้เราทำ quest ประจำวันพวกนี้ให้เสร็จให้หมดครับ แล้วก็มันจะมีให้อยู่ตรงเนี้ย หน้านี้ครับผมเนี่ย สะสมใบ clover สิบ แบบสิบใบได้รับกบดำอะไรอย่างนี้ สะสมครบยี่สิบห้าใบรับกบม่วงอะไรอย่างนี้นะผม ก็ต่อไปก็เป็นวิธีที่สามนะครับผม วิธีที่สามก็คือ stage วิ่งนะครับผม stage วิ่งต้องนี่ครับไปสูงๆนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณอยู่อันดับที่ หกพัน ถึง หนึ่งหมื่น นะผม ก็อาจจะดูยากนะครับผม แต่ว่านี่ครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าได้ไหม เดี๋ยว เดี๋ยวผมลองเลื่อนหาดูฮะ นี่ครับผม อันนี้ อันนี้แค่วิ่งให้ได้ห้าล้านก็ได้หนึ่งตัวครับผม วิ่งให้ได้สิบล้านก็จะได้อีกหนึ่งตัวครับผม ต่อไปครับผม ต่อไปเป็น <coughs> ขออภัยครับผม ต่อไปก็จะเป็นร้านค้ากิวครับผม ร้านค้ากิวจะได้อยู่สองตัวนะครับ ได้เดือนละตัวครับผม ก็คือใช้ สามแสนห้าหมื่น เพชรม่วงครับผม แล้วก็เหรียญกิวอีกสามสิบครับผม ถ้าเป็นกบม่วงก็จะใช้ห้าแสนก็อีกหก หกสิบเหรียญกิวครับผม ก็เพื่อแบบไม่ ไม่รีรอนะ ว่าแบบให้คลิปมันรวบรัดเลยแล้วกันนะครับ ก็วิธีที่ห้านะครับผม วิธีที่ห้าเป็นห้องทดลองเลียวนาดนะครับผม ก็จะอยู่ในห้องทดลองลับเลยนะครับผม นี่ครับผม ห้องทดลองลับกบดำจะโผล่มาอยู่แค่สองอย่างนะครับผม ก็คือจะเป็นแร่สีฟ้านะครับผม แล้วก็จะเป็นแร่สีม่วงเท่านั้นนะครับผม แต่แร่สีขาว แร่สีขาวจะไม่โผล่มาเลยนะครับผม แร่สี แร่สีฟ้าจะโผล่มาแค่ตัวเดียวนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นแร่สีม่วงจะมีโอกาสออกมามากสูงมากสุดถึงสี่ตัวเลยนะครับผม ต่อไปก็จะเป็น แบบผมคิดว่าอันเนี้ย ไอ้วิธีต่อไปอะเป็นอะไรที่หาง่ายที่สุดแล้วครับ แล้วก็ได้เยอะที่สุดด้วยนะครับผม ก็คือไม่ ก็ได้เยอะครับ ได้เยอะ น่าจะเยอะสุดอะ ถ้าไหวนะครับ ย้ำว่าทีมคุณต้องไหวนะครับผม ก็คือหอคอยครับผม หอคอยเนี่ยได้กบเยอะมากครับผม มีทั้งกบดำแล้วก็กบม่วงกบแดงเลยนะครับผม ก็ เล่นไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็ได้เรื่อยๆ ต่อไปก็จะเป็น เทคนิค ไม่ ไม่ใช่ เป็น stage หลักครับผม ที่ผมคิดว่าหาง่ายสุดแล้วครับ แล้วก็น่าจะได้เยอะมากเลยครับ ก็คือเล่นเนี่ย เวลาเราผ่านด่านใช่ไหมครับ มันก็จะมีห้าตั๋ว มีเนี่ยกบแดงหนึ่งตัวครับผม แล้วก็จะมีกบดำเนี่ยครับผม แล้วก็มีห้าตั๋วอะไรอย่างงี้ กบแดงมันก็จะสลับกันไปเรื่อยๆครับผม ได้ผมวงเล็บเลยนะ ได้เยอะมาก ได้เยอะมาก แล้วคืออย่างไงทุกคนก็ต้องเล่นอยู่แล้วครับ ต่อไปก็จะเป็นด่าน hard ครับผม ด่าน hard ก็ เหมือนจะแบบ หกตา แบบพอเราเล่นผ่านแบบหกด่าน ด่านที่หกมันจะมีกบดำประมาณหนึ่งตัวนะ เท่าที่ผมเข้าใจนะ ผมถ้าแบบข้อมูลผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นกาชาครับผม กาชา กาชานี่ก็โอกาส drop ก็ถ้าเป็นกาชาปกตินะ กาชาปกติมีโอกาสออกนะครับผม เนี่ยครับผม กาชาปกติจะมีโอกาสออกอยู่ครับผม เนี่ย อุลตร้าเลียวนาร์ดแปดดาวสีฟ้านะครับผม โอกาส ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับผม ถือว่าน้อยมาก แต่ว่าถ้าอยากได้จริงๆ นี่ครับผม กาชากบดำครับผม กาชากบดำกบแดงครับผม ก็คือจะมีโอกาสมาทั้งกบดำและกบแดงเลยครับผม แล้วก็ วิธีสุดท้ายนะผม วิธีสุดท้ายก็คือ แพ็กเกจ Ranger นะครับ แพ็กเกจ Ranger ก็เนี่ยผม แพ็คสี่ แพ็คแปดร้อยสี่สิบเก้านะครับผม จะได้อยู่ที่ กบดำ จะได้กบดำอยู่ที่สี่ตัวครับผม แล้วก็ กบดำอีกหนึ่งตัวครับผม แล้วก็กบม่วงอีกหนึ่งนะครับ แล้วก็จะได้ Ranger อีกหนึ่ง เป็น Ranger ที่การันตีหน้าตู้นะครับ ไม่เชิงอ่ะ หน้า หน้าแพ็กเกจนะครับ ก็จะมีโอกาสมันจะสุ่มเอา แล้วก็จะเป็นแพ็กกบนะครับ แพ็กกบก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ผมจะได้แดงอยู่ที่สี่ตัว แล้วก็ได้ดำอีกตัวนึงครับผม ก็ อันที่จริงอ่ะ มันมี มันมีสิบเลยนะครับผม จะเป็น แบบดาวเคราะห์ลีโอนาร์ดนะครับ แต่ว่ามันไม่มา มันจะ ด่านสุดท้ายมันจะให้กบดำนะผม แต่ว่า มันต้องลุ้นเอานะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามผมด้วยนะผม ก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่มีประโยชน์นะครับ ก็ ขอบคุณครับ